สองตัวแล้วนะ
แล้ว สวัสดีครับ ไปแล้วก็มาพบกับผมเองแล้วนะครับในซูเปอร์เกม CTV นะครับ
ทำอะไรนี่
สวัสดีครับก็วันนี้ก็จะมาเล่น ด่านผจญภัยนะครับ จะผจญภัยกันเรื่อยๆนะครับ เกิดมาช่างล่าลม ที่ไหนเนี่ยมีที่นอนแล้วด้วย อ๋อ ต้องอยากผจญภัยกลางคืนแน่ ในกล่อง โอ้เก็บดีกว่าครับ เก็บไปเนี่ย โอ้ย นะครับเดี๋ยวเราจะมาผจญภัยกันดีกว่านะครับ เขามีมาแล้วด้วย โอ้โห มันยากครับ อยากรู้ว่าเขาจะทำมาทำไมแบบนี้ ผมเล่นในโทรศัพท์เล่นคอมที่เจอก็เดี๋ยวจบ โอ้ย เสียใจคุณทำครับ ขอเวลาแป๊บครับ ทำไมไม่รู้เนี่ย พี่บ้าไหม โอ้ย มาก็เยอะแยะ ไม่รู้สิเสียงเลยดิ โอ้มาจ้า เดี๋ยวขอ เดี๋ยวใส่ชุดเกราะคนนี้เลยนะ เฮ้ยช่วงนี้ก็ คลิปแรกนะครับคลิปแรกที่ผมมาทำ ก็ ผมก็เคยเล่นนะครับ แต่ก็ นานแล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ลงครับผมเล่นประจำครับแต่ว่า คลิปผมก็ไม่ค่อยได้ลงแล้วครับช่วงนี้ ครับเดี๋ยวไปทะเลทรายดีกว่านะ อ๋อมีสายเชือก ทำไงเนี่ยดีมันก่อนดีกว่านะ เชือกเอาเชือกออกมา เชือกออกมาเอาเชือกออกมาเอา อ๋อยังติดอยู่ โอเค ไปด้วยไป อ๋อเจอ สวยจังเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว อยากรู้ ทำมาเพื่อ ม้าไปเนี่ยนะ ให้ม้ามันไป แต่ว่า ไม่มีสะพาน ต้องข้ามน้ำ ต้องข้ามน้ำโอ้โห ผมขี้เกียจอะขี้เกียจเลย รู้สึกว่าแบบนี้มันจะเป็นอะไรที่ ยุ่งยากมากเลยครับ
ตายอีกแล้ว pickaxe เพชร pickaxe เพชร ก็บล็อกอันนั้น4 7บล็อก8บล็อก
โอ้มาเจอ รีบตัวหน่อย ไป กันต่อดีกว่า จะลงไหม ไม่เอาเลยก่อนลงเลย จม ลงด้วยครับ
มาพีนะ สองตัวพีเจอตัวนะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
พีเจอนี่น้ำดูมาพีนี่นะ
โอ้ยมาจากอ่ะ
ก็จะ พี่เอาจุดกองจังเลยงงไหมพี่เอาตังกระเป๋า
ต้ม โอ้ ย
อีกกองหนึ่งมันมีจุดกองอยู่
รู้ละ ทำไงดี
อีกกองหนึ่งมัน
จุ๊บมันนี่ไง
ก็จะมี อ่านมา
คนเทพคนเทพ
แต่น้องไม่เจอพี่ไปในแล้ว
มา โอเคแล้วก็เอาใส่เชือก
กระเป๋านั้นพี่ไปทำได้มาแล้วนะ
แล้วก็
หน้ากระเป๋า
นั่งมัน โอเค เนี่ย
พูดตรงหน้าไปเลย
รู้แล้วเข้าใจแล้วตอนนี้นี่เองครับ
เขาตามไฟไปเลยอ่ะ
จะตะลุยกันต่อไป
ทีนี้อ่ะ
ที่นี่มันอยู่ที่ไหนเนี่ย
เจอแล้ว
อันนี้เราจะมา
เนี่ยเขานี่จุดกอพี่เอาเหลือกเลย
ลองหาปราสาทกันนะ ในทะเลทรายจะมีปราสาทนะครับ
กองนี่อ่านมาเอาเลย
โอ้ยมันไม่โหลด
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาไอ้กระเป๋าไปเอาที่นี่เลยเลย
เหมือนไม่โหลดว่ะ แบบไม่โหลดนะครับ แบบไม่โหลด
มีเจอไม้ตัว มีเจอไม้สองตัว
ไม่โหลดอะไรที่ เดี๋ยวไม่โหลดไม่เป็นไร เดี๋ยว หนัก ลง มา โอ้นี่ครับ ถ้า เทพมาก โอเคมันเปิดเรียบร้อยแล้ว ขึ้นไปบนนู้นกันเลยนะ โอ้ย มาวิบาก มาวิบากผม
โกงก็ โกงเกม
เนาะไม่เจอคนโอ้มาวิบากมาวิบากของผม โอ้รู้สึกว่าเป็นอุปสรรคเลยครับ มาวิบากโอ้ เดินขึ้นยังไงวะอย่างเงี้ย ก็อ้อมมันก่อน อ้อมไปเลย เดี๋ยวนี้มี ยา เฮ้ยเราลงไป ลงเลยครับ ยา อันนี้ นี่อันนี้ อันนี้อันนี้ ไปเร็ว เอาขึ้นมาได้ไหมโอ้ ขึ้นไม่ถึงว่ามันจะวาร์ปแล้ว โอ้ มา โอเค เอาไฟเชือกครับโอ้
ตามไม่ยาก บล็อกบล็อกเลย
ว่าไป ไม่เป็นไรหรอก โอเค ไอ้กัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมา ขอโทษว่ะ ไอ้เลว โอ้ยไม่ได้จะพาม้ามาลงเหมือง ฉันไม่ได้พาม้ามาลงเหมืองเว้ยไปดูสินะ เดี๋ยวเราหลังขึ้นมาเลย เอ้ย
แล้วก็ลงไปต่อ
ไปลง ครับขอแป๊บนึงครับเดี๋ยว
เดี๋ยวพลัดกันเหรอ
ค่อยฟัง แป๊บนึงครับ เดี๋ยว ไปต่อเลย โอ้ย ก็สงสัยว่าอันนี้ก็จะเป็นการแค่ การขี่ม้าเฉยๆครับ ตัน ตันครับ ตันแล้วต้องเปลี่ยนทางครับ ถ้าสุด วับครับ โอ้ วับมันไม่ขี่บินไม่ได้แล้ว แจะ โอ้ยตีถึงมาตีถึงมา โอ้ย มาร้อน ไอ้ทีเดียวมาหัวร้อนเลยโอ้โห โอ้ วันนี้มันมีอะไรเยอะนะครับ งั้น ว่า ไม่มีอะไรดีครับ เสียชีวิต
โดนไปอย่างง่าย
นี่ครับแล้วก็ คิดเหรอครับ ม้าไปแล้ว เฮ้ย ม้าไปแล้วแล้วคุณจะคิดเหรอครับ ว่าผมจะอยู่ครับ จะเอาแบบนุ่มนวลนะครับ แล้วคุณจะคิดไหมเนี่ยว่าผมจะอยู่ คุณคิดก็เชิญไปเลยครับผมไม่อยู่แล้วครับ นี่ โอ้โอ ทิ้งข้าไปทำไม ต้องตาย โอ้ย ดูสิ คุณตายมีหน้าที่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับบ๊ายบาย